ครับ
เออ
ปูมึงบ่อยู่ปูมึงไปกองสลากพันมา
เออ
แต่ผมบ่ขอหลายตัวผมขอสองตัวคือสองตัวสามก็คือสาม
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ผมสิบ่เป็นเก้าตัวสิบตัวยี่สิบตัวผมบ่เอา
เออ
แล้วก็บ่อยไฟซื้อน้ำพร้อมกันหลายปานนั้น
เออ
เปลียงเงินบ่เป็นตัวตรงๆไปเลย
เออ ครับ
หันมาหนึ่งหนึ่งกันสิก็หนึ่งหนึ่งไปเลย
เออ
ศูนย์ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ไปโลดหกห้าก็หกห้าไปโลด
อืม
ครับผม
เขาสิเว้าไปยังสั่นโลดแล้วแล้วก็ย่างออกแล้วก็ลงฝุ่นเลย
อืม
ย่างมาบอกแล้วก็ย่างนี้เลย
ย่างไปเลยออกหนทางได้เฮาปรากฏว่าย่างออกหนทางว่าเฮาหลับตาเพิ่มมื่นตาขึ้นบ่เห็นแล้วจักไปไส
โอ้
อืม
แสดงเอาบอกกันง่ายๆไปหน่อย เอฟ ซี ทุกท่านผู้อื่นนั่นอยู่บ่ได้ดอกแถวนี้
อยู่บ่ได้
มีมีมีผู้ถือกันกับเพิ่นเอาถือกันกับเพิ่นก็คือพ่อผู้เดียวนี่
อืม
ผู้อื่นจะอยู่ยากคุยกันยากว่าจะเอาง่ายๆซะเถอะถ้าผู้อื่นคุยนะผู้อื่นน่ะคุยยากถ้าน้ำคุยน้ำพ่อนี่บอกกันง่ายๆอยู่กันแบบง่ายๆสินะพ่อแม่นบ่
เพิ่นฮักพ่อ
ครับ
เพิ่นมาให้โชคเรื่อย ผู้มาให้โชคนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะพ่อ
พ่อนั่นนะ
เป็นพ่อปู่
เป็นพ่อได้
ครับผม
เป็นพ่อปู่ อ
เป็นพ่อปูเป็นพ่อปูย่าง
ืม ค่ะ
คลื่นคลื่นไม่มี
มาแล้วสิมาบอกว่า
ย่างไปข้างนอกก่อนไป
คันว่า
ย่างออกไปหาขึ้นแล้วก็
คันลงไปหายา ยาว่ามึงมาหยังยังสิ
อืม
มาขอเลขน้ำปูมึงบ่ได้ดอกโลด
ครับ
เออ
ปูมึงบ่อยู่ปูมึงไปกองสลากพันมา
เออ
เราสิบอกจังสิโลดไหม
คักอีหลีเดิอือป๊าด
คักคักขนาดเลย
เราบอกตรงๆสิในหูกล้องเลย
เออ
เออ
มึงมามึงบ่ได้ดอกปูมึงไปกองสลากพันมาแล้วว่า
เอ้ย
อืม
ยาบ่ฮู้เด้อเลี้ยงเลขนี่ว่าซั่น
สิมีแต่
นั่น
ยาคนปึกว่าซั่น
ปู่
โอ้โห
แต่ว่าพอปูมึงน่ะพูนลงไปกองสลากอยู่พุ่นว่าซั่นอ้าวมาสิได้เนาะบาทนี้เลขว่าซั่นเนาะเลขก็สิออกจากมื้ออื่นนี้บาทนี้
อืม
เออ
โอ้ยก็บ่ได้แล้วลูกเอ้ยว่าซั่น
อืม
อืม
ของบ่มาก็บ่ได้แล้วว่าซั่นแล้วสิมาบ่ได้ก็มามื้ออื่นจุนี่เราว่า
อืม
อืม
เราก็บอกตรงๆคือกันปูก็มาบ่ทันนี่เลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้ก็บ่ได้แล้วว่าซั่นเนาะคันงวดใดสิได้เรามาเบิ่มเบิ่มมาโลดดอก
ครับ
นุ่งผ้าตะลงเบ้อเบ้อย่างเข้ามานี่โลดมาฮอดก็เอื้อนใส่โลด
อืม
ครับ
อืม มาฮอดนี่โลด
คันเอื้อนใส่แล้วก็ขนคิงลุกโลด
อื
แต่ผมบ่ย้านดอกแต่
ม
อืม
ครับ
ผมขนคิงลุก
เอาไงว่าเขามีเขามีเขามีความรู้สึกทันทีว่าคนยางเข้ามา
ขนคิงลุกโลด
โอ้
อืม
งาบขึ้นโลด
แต่ว่าเมื่อคืนนี่พ่อได้ทำการบอกเพิ่นไว้แล้วบ่คะ
บอกแล้ว
มัน
จังว่าได้ได้มีได้ถือกินธูปกินเทียนน่ะนะ
กลับมาแล้วครับผม
เป็นกลิ่นธูปลอยมาเลย
เอฟ ซี หายไปหมดเลย
โอ้สัญญาณบ่ดีเอา
ทุกมื้อทุกวัน
อ่ะได้แล้ว
แอดมินสิจับเอา
เนี่ยบ่เคยมีแหม
อืม
จังว่ามื้อแลงสิสังเกตเบิ่งอีก
อ่า สังเกตเบิ่งอีกมื้อแลง
แต่
กินธูปลอยเลยเมื่อคืนนี้ว่าซั่น
กินธูปลอย
อัน
หม้องไอ้หม้องผมนอนน่ะ
อื
ถือกินห้วยห้วยว่ามันเพิ่นจุดเป็นการเป็นงานหมดแล้ว
ม ค่ะ
อืม
คุณพ่อสิไปจุดธูปบอกปู่ใหม่ว่า ให้ขอก่อนเลขออกมันจั่งซื้อทันเนาะ
ครับ ผมว่าสิลงไปหาเพิ่นมื้อแลง
บอกบอก
เอ้า
มื้อแลง
หมุนแรง
อืม
ขอไปด้วยได้ไหมพ่อ
นะ
ไปตอนนี้บ่ได้บ่
พอตอนแรงก็ได้
ตอนแรกตอนแรก
เออ
บ่เพิ่นสิอยู่ยามมื้อแลงบ่
ตอนแรก ให้พ่อให้เพิ่นเพิ่นจะอยู่ย่ำแรง
โอ
อ
ย่ำย่ำ
้
ืม
ย่ำเว้นนะครับเพิ่นเพิ่นบ่อยู่สิเอาความแน่นอนเลยก็คือเพิ่นต้องไปย่ำแรง
ค่ะ
ครับ
โอ
ต้องไปยามแลงใกล้
้
เฮา
ให้ว่าพ่อผมผำเนี่ยไปผู้เดียว
ครับ
อืม
ผมบ่ย้านหรอกผมไปผู้เดียว
โอ้
ครับ
อืม
คือว่าพ่อไปผู้เดียว
ได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้โลด
แม่นแม่นแม่น
อืม
ครับ
แม่น
โอ้
ผมสิไปขอแล้วผมก็นอนปั๊บลงบึดเดียวนั่น
เอ้า
โอ
คือคือพ่อจะเอาเมื่อแรงนี่บอกพ่อ
้คือได้ไวแท้
ครับ
มื้อแรงนี่
เว้ยพลาดไม่ได้แล้วทีเนี้ย
โอ้พรุ่งแสดงว่าพรุ่งนี้พี่น้อง
ผมผมจะ คันได้
วันนี้แหละรู้เรื่อง
เออ
คันได้ก็คือได้โลด
อืม
คันเราสิให้เราก็ดิ
เพิ่นสินอนคืนนี้นะ
เบิบออกมาโลด
อืม
เอาง่ายๆว่าเอาง่ายๆว่าพี่น้อง
เพิ่นสิไปจุดธูปบอก
เอฟ ซี มือนี่แหละมือที่เด็ดมือเสียงมือโศกมือไส้ของพ่อเพิ่นสิเสียงเอา
พ่อเพิ่นสิไปเฮ็ดพิธีก่อน
แม่น
ทำไมเรามาถูกวันเทง
แล้วเราไปนำได้อยู่บ่
เอา
ไม่ไม่เรารอข้างนอก
บ่
เราเราไม่ปล่อยให้แกเขาว่างแน่เพราะว่า
เอ้าเพิ่นก็ชั่วเพิ่นสิฝันเนาะโอปอ
สมมุติว่าเขาไปมันสิ
บ่แม่นไปเอาแล้วได้
บอก
บ่
โลดเด้เจ้าเข้าใจผิดเด้เดี๋ยวนี้
เอาพ่อ
บ่บ่นั่นดอกผมไปผู้เดียวเดี๋ยวออกมาแล้วค่อย
อืม เพิ่นต้องมานอนฝันอีก
เว้าสู่ฟังดอก
เขาจะไปดีกว่า
คืนหนึ่ง
อืม
เพราะว่าข่อยก็มีความรู้สึกว่าอย่าไปดีกว่า
อืม มื้ออื่นจักมา
เดี๋ยวพ่อพ่อจะไปนอนฝันที่นู่นหรือว่ากลับมานอนฝันที่นี่
บ่มันก็บ่ได้นอนโดนเด้
เออออกไปนอนอยู่นู่น
นอนลงไปแค่บ่พอห้านาที
ได้ตัวเลขเลย
เออ
ข้าเพิ่นสิบอกปึ๊บมาโลด
กล้องหูบับรถ
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจ
โอ้ นอน
และ
แล้ว
เอามื้อแลง
เฮาเฮาจะ
เออ
คันคันเฮาไปนอนแล้ว
โอ้ติ
ยังบ่มายังบ่เข้าเฮาก็ขึ้นมานอนพี่
โอ้ย อืม
ครับเพิ่นสินำมาเอง
เออ
อื
โอ้เข้าใจแล้ว
ม
อ่าตื่นเช้ามาก็ฮู้โลดอืมแต่ว่าคันไปหลายคนคันไปอะเพิ่นย้านเพิ่นตื่น
ครับพ่อ อืม ครับ ครับ
ย้านนั่นแบบว่าเพิ่นก็บ่บ่เคยนั่นเนาะบ่เคย
บ่เคยพอหน้ากันเด้อเทื่อ
มีคน
แมนนี่ครับ
เพิ่นสิตื่น
เดี๋ยวผมรออยู่นี่แหละพ่อ
เอาไงว่าเอาไงว่า
สิท้วงนะ
เอฟ ซี ทุกท่านปู่เพิ่นเพิ่นบ่จัดกล้องถ้าแม่นไปไปเห็นกล้องเป็นหยังสิยากอีก
เพิ่นสิตื่นกล้อง
เพิ่นแม่น
เพิ่นบ่รู้จักหมู่เรา
ถือว่าโชคดีเนาะวันนี้เนาะ
แม่นครับ
อืม
ฮ้วย แต่เราอย่าไปเถาะจานแหล่เพิ่นบ่เคยเห็นเราเพิ่นสิมาเต้นลัดทาง
ยากอีก เขาสิว่าโอปอเป็นหยังขาคือลอยสิว่ายาก
ไหว
ผู้ใดมาสิว่า
อีกเด้
ฟ้าตกใส่ผมอยู่เมื่อคืนเนี่ย
เดะ
บ่ผม
นั่น
โอ้ วิธีการขอของพ่อ
ผมไปผู้เดียวบ่เป็นหยังผม
ค่ะ โอ้
บิด
ย ให้โชคให้หมานำแหน่เด้อบอกปู่
ได้ก็คือได้
เอาง่ายๆว่าพี่น้องคนถือกัน
ค่ะ
คือพี่น้องมีมีมีหมู่นี่แหละอ๋อ
ครับ
ค่ะ
หมู่ผู้อื่นพาผู้อื่นไปสิแปลยากมายากได้อพี่น้องเฮาสิเว้าสิจากันก็เว้ายากเพราะฉะนั้นแล้วให้ปล่อยเพิ่นพ่อเพิ่นไปซะพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงเฮามาฟังที่เด็ดจากพ่อเพิ่น
ไปบอกเพิ่นไป ไปขอเลขเด้อค่ะเด้อ
แม่นปล่อยพ่อเพิ่นไปเอาโชค
<laughs> ตกใจ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเอาง่ายๆว่าอาจารย์แหล่บ่อยากไปบ่ไงซะ
ถ้าอาจารย์แหล่ไปนี่เจอ เอฟ ซี ด่าเลยเจ้า
ย่านพี่น้องย่าน
กวน
ค่ะ คือเป็นพิธีการขอเลขของพ่อ พ่อต้องได้ไปผู้เดียว เพราะว่าเพิ่นจะดึงกันกับพ่อ ถ้าเห็นทีมงานหรือว่าเห็นกล้องเพิ่นบ่รู้จักกล้อง
แม่นแม่นเพิ่นบ่จับกล้อง
ครับผม
แต่ว่าขออันให้ เอฟ ซี นำเด้อคุณพ่อบอกปู่เพิ่นแหน่ว่าผู้ใดซื้อนำหรือว่าผู้ใดตามนำคุณพ่ออันนั้นนี่ก็ให้โชคให้หมาน ให้ถืกนำกันเบิดสุคนเด้อพ่ออันให้ผู้อยู่ทางบ้านที่เบิ่งอยู่นี่ก็ให้เพิ่นโชคนำบอกปู่เพิ่นขอเพื่อ เอฟ ซี นำเด้อค่ะพ่อ
ขอให้เบิดทุกคน
เออเพราะว่าอันให้เพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้าง
แบ่งปันเบิดทุกคนน่ะนะ
ครับ
ช่วย
ครับ
เดี๋ยวเขาก็จะ
ให้เพิ่นมีโชคนำเนาะ
ทำให้มีโชคไม่ใช่เขามาหลายๆ
ค่ะ
เรื่องสิไปเฮ็ดศาลเฮ็ดเซินเขาก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเฮา ให้พ่อเพิ่นไป สัมผัสปู่สักวัน
ค่ะ แต่ว่าเลขมักพ่อน่ะก็ มีตัวใดแน่ก็ค่ะพ่อเลขมัก
หกศูนย์กับหกไอ้สิบหก
หกศูนย์กับสิบหก
หกศูนย์หนึ่งหก
กับเก้าหนึ่ง
สิบหกกับหกศูนย์
อืม
ตัวเดียวกัน
แต่มันก็หันหันหันหัวหันหยังไงเรียกหก
อืมหันหัวลงสิบหกสิบเก้า
ครับ
แต่เด็กมันเรียกมักในใจซื่อ
มีตอนนี้ก็มัก อืม
ไอ้ฝันไอ้เคิมเคิมมือเรียกออกได้สองสามมือนะ
เออฝันว่าจังใดก็ค่ะ ตัวมือนี่
มันเป็นเคิมเคิม
เคิมคือจัง
อืม รับให้เด้อ
รับรับตื่นตื่นๆเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะอย่าฟ้าวโทรหาคุณพ่อเด้อค่ะอัน กะว่ามื้ออื่นจังโทรก็ได้ค่ะ พี่น้อง
ครับ
ให้เพิ่นนั่งฝันนอนฝันกัน
คือวันนี้พ่อจะไป นอนเอา
ตัวตัวใดก็พอหกศูนย์สิ
หกศูนย์ หนึ่งหก
หนึ่งหก หนึ่งเก้า บ่
ก็แล้วแต่
หกเออหนึ่งเก้าตัวเดียวกัน
ผมผมผมบอกให้ซื้อแค่หกศูนย์แล้วก็หนึ่งหก
อืม
แม่น
นอกนั้นสิกลับกะสร้าง
กลับ
ครับผม
อืม
หัวนำอืม
ขั้นขั้นกลับ กะตับบ่แตก
แม่น
อืม
อืม
พ่อเพิ่นว่าพี่น้อง
ขั้น
แต่
ขั้นบ่กลับนี่ตับแตก
แต่ว่าเฮาก็รอยืนยัน
แต่ว่าขั้นกลับมันเปลียงเงิน
จากปู่เพิ่นเนาะว่าสิตรงกันกับที่พ่ออันนั้นมักบ่
ครับ
ตัวเลขเพิ่น
ว่าจะมีในนี้ไหมเนาะ
เออ ว่าสิมีที่เด็ดบอกว่ามื้อแลงเอาง่ายๆว่าสิ
แม่น
แต่
ตรงกันเป๊ะเลย
ครับ
ถ้าตรงกันเป๊ะพี่น้องมีเฮเลยทันที
อื ม
อ๋อนอนนอนนี่ประมาณห้านาทีเหรอครับพ่อ
โอ้ยหานาทีสิบนาที
รู้เรื่องเลย
โอ
ขั้น้ ขั้นปูบ่อยู่
ครับ
นอนนอนฟังฟังเมืองมันบ่ ขั้นมิดมิด
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นไปเที่ยวกันมา แล้วบัดนี้ ถ้าเพิ่นมาปั๊บ เพิ่นสิมาเพิ่นฮู้จักของเพิ่นดอกว่าโอ้มันมาหยังเนาะขึ้นไปหามันกันนะ
อ
ว่า
เพิ่นสิขึ้นมาเอง
ื
โอ
นำมาพี่
้
ม
เลย
ครับผม
มึงไปยังลาวังหันรวดล่ะ
โอ
อืม
สิมาถามรถในความฝัน
้ค่ะ
ครับ
ก็ขอเลขก็สิว่าขอเลข
อ
อืม
อ่าแล้วก็สิบือกรอดว่า
ม
ตัวนั้นตัวนั้น
ค่ะ
ครับ
นี่ผมก็สิความเห็นเลยว่า ตัวนั้นล่ะ
โอ
อื้ ม
แต่ผมบ่ขอหลายตัวผมขอสองตัวคือสองตัวสามก็คือสาม
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ผมสิบ่เป็นเก้าตัวสิบตัวยี่สิบตัวผมบ่เอา
เออ
แล้วก็บ่อยไฟซื้อน้ำพร้อมกันหลายปานนั้น
เออ ครับ
เออ
เปลียงเงิน
อันคุณพ่ออันให้ถามวกกลับไปอีกจักรอบแน่เนาะค่ะ ผู้เขามาใหม่ก็มี ไอ้ที่ว่าอันลูกสาวมาพ้อแม่ยิงผีแม่ยิงมากวยเปพ่อแหม
ไกวเป
มาป่วยอยู่นี่แล้ว
พ่อพ่อนอนกลางเว็นกลางคืนเพิ่นจั่งได้เห็นค่ะ
นอนยามมื้อแลงอะไก่พ่อผุมผำนี่ไอ้ลูกหลานก็มาจากกรุงเทพมาแล้วเขาก็มาฮอดคิดฮอดคิดฮอดอันพ่อลุงคิดฮอดอาวจังซี่
อืม ค่ะ อ
พากันซื้อเหล้าซื้อืยามาสิมาสังสรรค์กันอยู่เนี่ย
ม
อืม
ค่ะ
มาฮอดปุ๊บถือเหล้าวื้อวื้อไปเอื้อนหาแล้วเห็นนอนอยู่เปเอาอุ้ยสิได้บอกยายอยู่ดอกผู้สาวมากวยเล่าต้นเต้นเต้นเนี่ยเบิ่งดูหั่นน่ะว่าซั่น
อืม
อืม
<laughs> ผู้สาวมากวยพ่อ
ผู้สาวอยู่ไสผมก็ลุกปึ๊บโลดเอาผู้สาวอยู่ไสว่าซั่นนั่นนี่นั่งตัวหัวโล้นน่ะผมเหงาตกผีว่าซั่น
<laughs>
ผมก็เศร้าน้ำตัวหัวโล้นก็บ่เห็นเอาอยู่ไส
อยู่ไส ว่าติ
อยู่ไส
พ่อบ่เห็นแต่เขาเห็น
แต่เขาเห็นพอแต่เห็นปุ๊บเขาก็ทิมเราไว้ให้เอากินผู้เดียวซะเจ้าว่าซั่น
เออ
อืม
ข่อยจะขวดนี่ข่อยจะไม่กินบ้านเนาะว่าซั่นก็เศร้าได้ก็ขึ้นรถอ่านลาดเลยบ่สั่งเลย
ไปบักคักเลยบ่พ่อ
ก่อน ไปบักแปดแสนรถไปลงทางโค้ง
โอ
ไป <laughs> ไปล้มอีก
้
ไปล่มอีก
<laughs> เจอผีหลอก
ย่านหลาย
โอ้ยเพิ่น
น้องเคยผมมาใส่เบ็ดน้ำใส่เบ็ดป่าย่ำมันย่ำข้าวเขียว
อืม
ก็มาเที่ยเดียว
ค่ะ
มาเห็นแล้วก็บ่มาจักเสียไปเอา
อืม
ไปใส่เบ็ดหน้าข่อยบ่
<laughs>
ตัวท่อพี่ข่อยก็บ่อยาก
เป็นหยังค่ะ
อืมเพิ่นพ่อเนี่ย
พ่อแบบใดคะพ่อ
พ่อแบบเฮ็ดให้ย่านตัวเดียวเบิ่ง
อืม
สิเห็นเป็นคน
คนต่างถิ่น
อืม
คนบ่เคยเห็นหน้าในออมแอมน้ำหมู่นี่
ครับ
คันแปลกๆหน้าแน่เพิ่นสิ
อืมนี่ล่ะ หม้องบ่อยากลงไปนำพ่อ
สิตื่นเลยนะ
นี่ล่ะพี่น้องมองบ่อยากไปนี่ล่ะ
เพราะย้านเพิ่นตื่นเรา
อืมตื่นสิตื่นสิท่วงไปเลย
ค่ะว่า
คันผู้เคยรู้จักหน้าค่าตากันบ่เป็นหยัง
อืม
นี่
ถือว่า
หลายแต่มาหาผมนี่บ่มีไผกล้ามาหาผมมาเที่ยเดียวจบ
มาเช่เดียวเท่านั้น
มาเที่ยเดียวเท่านั้นเอิ้นส่วนมาปานใดก็บ่มา
ย้าน
ย่าน
แสดงว่าเพิ่นสิเห็นประจำเนาะค่ะคุณพ่อ
ขนาดผมบอกว่าบ่มีบ่มีบ่มีหยังบ่มีจังไดผู้เห็นเห็นอยู่เพราะว่า
<laughs>
โอ้ยน้อว่าซั่นดอกเห็นก็เห็นทันตัวแต่ว่าทางนี้บ่เห็นเด้อว่าซั่นดอก
อืม ผู้เห็นก็เห็นอยู่ แต่พ่อบ่เห็นดอก แต่ว่าผู้อื่นเขาสิเห็นพ่ออยู่กับคนอื่น
แต่ผมเห็นนี่คันเล่ามานี่แล้วสิมานำกันนี่พ่อย่างออกก่อนแม่ย่างนำก้นแล้วก็ลูกสาวผู้ผมยาวย่างนำก้นแล้วก็ลูกสาวผู้ผมบอกย่างนำก้นอีก
อืม
แล้วสิมีลูกสาวอยู่สองคนไปนำกันไปไสก็ไปนำกัน
อืม แปลกเนาะค่ะขนลุกค่ะเว้ามาก็ได้
แต่แต่ผู้อื่นก็บ่เห็นเด้
ถ้าบ่ถูกกันสิมีอุปสรรคโลด
บ่อันหนึงกันหนึ่งโลด
สิบ่ให้เข้าใกล้เลยบ่ค่ะ
บ่แม่นสิเป็นมีแนวตื่นแนวถ่วงไปโลดนะสิลงสิเลือสิเลิงไปโลดนะ
โอ้ เพิ่นสิบ่ให้เข้าใกล้เลย
ครับ